บรรยากาศเช้าๆครับผมสวัสดีครับช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official พี่น้องเอ้ยตะเว็นสายขึ้นมาแล้ว คนพากันหากินหญ้า เออ สะออน วัดวาอารามเพิ่นครับ มานอนอยู่นี่เมื่อคืนนี่ หมาก็เห่าเห่าผู้ลางคนว่าหมาเห่าผีบ่ ที่แท้มันบ่แม่นครับหมาเห่ากะเทยเลาะ ผมกินแล้วผมสั่งก้อยมากิน ครับ เอ้ย อาจารย์หวัง กับแอ๊ดดี้
โอ้บ้านบ้านมันปล่อยอันเดียวก่อนมองเข้าไปนั่นน่ะ โอ้กันทะละ ขับขับฆ่ากันตำบลกับน้องน้องน้อยเถ่าเออวันที่แปด แปดเดือนน่ะ เพราะว่าศิลาจากวันที่สามสามสิบเอ็ดฮอดวันที่เจ็ด
เนี่ย เนี่ยพาเขาไป
ก็น้องนุ่งตัวเมียนแหม
ค่อยไปอยู่เนี่ย
บ่อยู่ก็ต้องไปเมียนตัวจังแล้วมันจังคือ
เมียนเมียนปะเขา
ไปให้น้องให้นุ่งก็ว่าติ
กินข้าวที่อ้ายเมียนให้กินเน้นหม้องปูนอนก็อ้ายได้ปูให้นอนปูให้นั่งพร้อมอ่ะ
เจ้าออกข่อยมาเจ้าต้องรับผิดชอบทุกอย่าง
มันรับผิดชอบโพด มันเกิน
มันบ่เกินฉันเรียกบ่เกินหรอก
อืม
ขันเป็นลูกเป็นเมียพ่อสิว่าได้แม่นน้องพ่อน้องไม่ใช่หลอดเนาะ
เออ
ขันเป็นลูกเป็นเมียเพราะว่าเป็นใครว่าเป็นเมียจะไปเสียอุปถากเขาอยู่ว่าท่านอันนี้ก็ จักกันไปแล้วมาให้รับผิดชอบยากน้ำกันเสียวันที่
เจ้าอยู่ป่านนี้เจ้าบ่คิดว่าข่อยเป็นเมียเจ้าใหญ่
โอ้ยอย่าว่าเถาะ
เฮ้ ยอย่าว่าต่อ
เออ
<laughs>
กูก็คิดอยู่ดอกเฮ้อ
มื้อใดมื้อใด
พาข้าวก็สิให้กูเมียนให้หม้องนอนก็ให้กูแต่งให้มันก็รับผิดชอบคักโพด
เออ
เจ้าสิจิ
พอหลอดยามคืนก็ได้แนมสิย่านได้ออกหากิน
ครับ ยามมื้อคืนก็ย้านออกไปหาเลาะเพ่นพ่าน
บ้านนี้ไอ้การนี้ยามเช้าเวลาสมมุติ
เอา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 สิแต่เก๋มือมือแรกติดแต่งให้เฮ็ดเป็นกระเทยไม่ยิ่งจะเป็นจังซี่เป็นจังซี่จะเบิ่งบ่ว่า
เออ ใส่วิกผมมาติ
เออบ่บ่บ่ใส่มีกี่ผมออกไปจังซี่ว่ามีคนอยากอยู่สิได้นี่ว่าเสียตอนหัวออก <laughs> ที่แรกที่แรกออกไปเป็นทิศเป็นกระเทยออกไปนะเป็นกระเทยมาจากไหนอีกได้ก็ได้ผู้สาวมาไปล่ำมาจากผู้ใดนะพอพอดีผู้สาวแล่นนำให้พ่อหลอดว่า
ออกไป ออกไปกับพอหลอด
เออ
เออ
มาติสองคนเนาะ
ออกไปกับกับพ่อหลอดพอดีผู้สาวแล่นนำมาจัน
แม่น
แล่นนำทางไหนแต่
ผมผมผมคิดอยู่เด้ผมคิดอยู่ผมจะ
เออ
เออมุเจ้าก็หาเฮ็ดเป็นตัวตัว
เฮ็ดอยู่
เนาะเปลี่ยนแนวเพชรไป
เออ
คือว่าผมผมจะเฮ็ดนี่ความหมายคือ
สิเฮ็ดอยู่
ออกไปกับพอหลอดติ
ออกไปกับพ่อหลอดโอ้ยจากไหนจะมายากสิผมยังยังไม่เป็นยังไงมาสั่น
นี่เห็นบ่ ไอ้การ ผมคิดว่าผมจะเฮ็ดแบบประกวด
ใช่ไหม
เออ
ประกวดหญิงงามประกวดนางงามนะ
เออมุเจ้าก็เฮ็ดเป็นตัว ออกไปว่ามัน
พี่หลอดแต่ตัวเป็นกระเทยคือกัน
เออ
ไปกัน
เอาไปนี่
กูนั่นมันแนวกูนั่นมันมากะเทยอยู่แล้ว
บัดนี้ว่า เออ
กูน่ะกะเทยอยู่แล้ว กูแต่งน่ะกูเล่นตลกน่ะกูดังญ้อนกูเป็นกะเทยเดะ
เออ
เออแล้ววันนี้
มันเนี่ย
กระเทยอย่างเครื่องเมีย
เอากะเทยในบทแหม
กระเทยนะบท
แหล่
อ๋อ
มานี่กัน
เอาใหม่ดูเอาใหม่ดู
แหล่
โอ้ยอย่าไปคนบอกนะเขาจะให้อัน ออกไปกันว่าโอ้ยผู้สาวแลนน้ำจะขึ้นเลยไปล่ำมาตะบุญมาทางนั้นก็ไปให้ไปหลอดว่าผู้สาวแลนน้ำว่า
มาแต่ลาดกระบังพุ่น
ทางไงมาแต่ลาดลาดกับบังว่าท่านมา มา มาน้ำจะเฮ็ดจังได
วันนี้ผม จะบอกว่าเกียรติฟัง ฟังเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอยู่เอาเบิ่งเด้อ
เออ
แกเกียผมเคยเป็นกระเทย แต่ว่าตอนนี้ลาออกแล้ว สาเหตุที่ละ
พอพันไปแล้วออกมันบ่ได้กินไหม มันมึงบ่
ไปยัง
มันบ่แม่น
ได้กิน
ไปยังคือลาออก
ผมอยากอายคน
โอ้ยจั่งซี้ก็อายเป็นอยู่ติ
สาเหตุที่อายคนเป็นหยังย้อนหยังบ่ติ
ญ้อนหยัง
ก็น่าฉันเนี่ยนะเออ
จะได้กันเนี่ย
ฉันเนี่ย ถ้าเด็กน้อย ถ้าแค่น้อย
เออ
แค่หัวโปกอ่ะ ไปหาเจียว
โอ้ยอย่าว่าเขาหัวโปกตัวก็เบิ่งหัวเจ้าของก่อนแหน่
กะจี
ไอ้ตะกี้
เออพาเด็กน้อยไปเที่ยวน้ำมาดอกมาล่ำ
เออ
เออเวลาเฮาไปใส่มีหมอลำหม้องใดเฮาฮู้เด้
เออ
มาเบิ่งสัญญาณเบิ่งเครื่องฟ้า
เออ
ไป
เบิ่งไฟมันสิมีไฟออกลองออกลองดอก
อ๋อ
ไฟดอกก็เชย
ไปหลอกกะเทยตินั่น
แต่มื้อนั้น เด็กน้อยมาชวน
อืม
เอื้อยเอื้อยว่าซั่นเอื้อยแม่กูตบตามแม่กูเป็นเจ้นะเออ
เออ
เอื้อยเอื้อย มื้อนี้ หนูอยากไปเที่ยวไปกว่ามื้อนี้มีหมอลำเด้เด้
เออเออเออ
ไปว่า อยู่ไกลเอามึงก็ฝากกันนะ มวยอยู่ไกลเด้ พอกันแต่งตัวเรียบร้อยปึ๊บไปกัน ถือกระเป๋าถือเกิบหยังอะไรยัง
เออ
ลงทงไป
เออ
นำไฟไปเอาลังเอาลังอ่ะ พี่น้องเอ้ย ไปพอรถไปโคตรกำลังจบดิน ไฟมันส่องไฟฟ้าเนี่ย ฟ้ามันไฟบ่ลำละ
มาไปหมาลำ
เออไฟไม่โคตรจบดิน ห่วยจากกูละอาย ว่ากล้าไปเคยเลยพี่น้องก็เลยลาออก
ลาออก
แม่น ฉันไปลาออกแล้ว
อ๋อ
เขียนไปแล้วครับเนี่ย
ลาออกจากเคย
ออกอีหลีนี่
ออกอีหลีแต่ว่าเมื่อคืนมาเนี่ย ฝันเนี่ย มันว่ามีผู้ใดบุญมานำดา แต่เดี๋ยวเบิ่งราคามันผู้ใหญ่หลอดเนาะมีนี่
กูขี้กูนี่ เมื่อคืนนอนไส
เออ
เมื่อคืนนอนอยู่ไส
มันอิสระ
นอนอยู่ศาลา
เออ
มันจุ่มกะเทยเมียนล่ะติ
เงียบจังไหนมันจะมาเพียงน้อยอิสระอยู่ใกล้วัด เอออยู่ใกล้พระ
เดี๋ยวก็ได้เพิ่นมาเพิ่นย่านออกหากิน
โอ้ย
ยังจะขอออกแสง
ย่านย่านย่านเจ้าของหากินเลยเอาผ้าเหลืองคลุมไว้ อืม
บ่
และ
อาศัยบารมีผ้าผ้าผ้าเห้ลือง
โอ ย
ห่มห่มห่มไว้กะซั่น
เออ
หลุดออกไปหากิน เลยเอาผ้าเหลือง
ได้บ่
ถ้าออก
ห่มไว้
ถ้าออกแสงมันอยู่ยากเด้อพี่น้อง
แล้วอยู่
เออขัดออกแสงขัดบ่มีผ้านี่ออกแสงไปแล้วเด้นี่ ย่ำขึ้นน่ะใส่ปีกบินปานกะหังเลย
<laughs> โอ้โอ้ย
เออก็เห็นหมูกะหังขี่ฉากม่องบ่
อาๆๆ
นี่ล่ะ
กะห่างขี้สากมองปีกเป็นกระด้ง
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ขี้สากอันนี้ไม่ได้ขี้สากน้องเลยพี่น้อง
ขี้สากหยัง
ขี้ไม่ก็เคย
ไปกันเลย
เออ
ว่าหยังทันได้ว่าหยังอยู่
นี่แหละพี่น้อง
โอ้ทาให้หยังนั่นน่ะ
นะ
ทาให้มันแดง
บอค่ะ ค่ะกูโก้ยคุณโง่ถามที่ซื่อนี่แหละค่ะ
โอ้อย่ามันกูถามตัวนี้ห่ามึงเอ้ย
ถามแล้ว
มันมีหม่องท่าอยู่ที่ที่ทบนั่นมันมีหม่องท่าอยู่ที่โอ้ย มันคืออันอันดากหมูก็เป็นลิฟต์สะดวกดากแทนหมู
โอ้ก็เปรียบเปรียบสูงขนาดนั้นก็เปรียบแค่ว่าขี้เนี่ย
โอ้ยกับเปรียบเทียบคนลิฟต์สะดวกดากแล้วมันคืออัน
เอาจังซี่ก็ได้เอาจังซี่ก็ได้
มันคือดากมันหมูก็เป็นลิฟต์สะดวก
เออดากซุมมันสีดวง กับไก่อันเป็นโรคขี้ขาวแหม
เป็นโรคขี้ขาวหมูดากมันมันบานไหม
เออ ดากรถบานน้องเออ
โอ้ยเนาะ เมื่ออื่นก็ได้เปรียบเนาะเจ้าก็เลย
เอาแนวอื่นก็บ่คือแหม
มันคือแม่เนาะ
คนที่ขี้
ก็แล้วแต่
มื้อคืนฝันดีบ่มื้อคืน
กำลังฝันหลับก่อน
โอ้ย กำลังฝันหลับก่อน
เมื่อคืนจัก จักเป็นพระที่มันยังบ่คมคมไว้พระนี่ญาติมันตนลงจากกันแท่นพูนแล้วพระแม่นยังมาอยู่นี่เนาะมาละพระญาติ
ตัวโลกยังไม่ค่อยอย่าอย่าบ้าแล้วเลยมึงหยุด
เออ
มึงหยุดติ
หลวงปู่กันนั่งอยู่แท่นอยู่บ่ได้เลยแม่นหยังเนาะนี่ว่าจัน
มึงหยุด
แม่นหยังล่ะบาดนี้ติ
มันหยังนะบาดนี้ว่าชัดมาไป
หมาจังเห่าบาดนี้
มันบ่เอ
เออ้
ย
เสียงหนาวเมื่อคืน ขึ้น
บ่หอนจั่งใด
บ่หอนจังได
มันออก
ก็รู้ตัวว่ามันหอนญ้อนหยัง
ผีหลอกมาอยู่วัดแต่แล้ว
บ่
เออ
หลอกก็บอก
แม่นหยังล่ะบาดนี้น่ะนะ
หลอกก็บอกกับหลักฐานมันบ่งบอกนะ
<laughs> หลักฐานบ่งบอกว่าคือหยัง
ผีหลอกตัวนี้แกได้ย่ำเป็นกอกได้เด้มื้อนี้
นะ
บ่ย่านฮอดแดด
เออ
เอา
บ่ย่านฮอดแสงแดด
ผีกับผีน่ารักมันพี่น้องเนาะ
โอ้เอาว่าเอาแนวใดมันสิเบิ่งดี
เออ
ผมพูดนี่คือ ผมจะบ่เป็นคนที่มาแก้ตัวเด้
อ่า
ส่วนมากเขาที่บอกว่า
บัดนี้บัดนี้ให้ให้ถามได้บัดขนข้างคือมีบัดขนผมคือบ่มีเอามันมาจังไดนี่
โอ้กะกี้ กะกี้บ่มีเด้
นี่
ผมมุดผู้หญิงหลาย
เว
ดูด้
ยมุดอยู่เนี่ยเออ
คันมันป่องอยู่หั่นก็คือบ่เอาหัวมุดแหน่กะซั่น
เออ
บ่มันดูดดูดตอนนี้อันนั้นผู้หญิงติดมานำนะ
โอ้ยหาตาย
ดี เอ้ย
บัดนี้คือบ่เอาหัวมุดแหน่หามันติดมานำ
อ่ะฮะเอาหัวมุดได้บัดนี้ห้ามเทียมติดหัวมานำ
คิดว่าเขาจะตาโทษ
เฮ็ดเบิดแล้วล่ะพอทำท่าซื่อๆเฮ็ดมาหมดแล้วล่ะติ
นะ อืม
นั่น
โอ้ยกินกลับโอ้ยจะกินเพื่อน
<laughs>
ครับครับ
อันแขวนี่บ่มีแต่ไหนบ่ถามเลยเหรอจะว่าลบอย่าอย่ามาถามความละลาบละล่วง
โหมีอยู่ตะกี้มีอยู่ครับสามสอง
เออ สามสองปาดครบสามสิบสองเนี่ย
บอกทั้งสามล้านสอง
<laughs>
ทั้งสามทางสอง เลยเปลี่ยนสามสองมันบ่ โอ้
อ่าอ่า
ตะกี้นี่ผมไม่ได้ซื้อนี่เลย
แม่
ซื้อมาไหนแต่ก่อน
มาทางนี้ข่อยไปอาบน้ำ
อ๋ออาจจะบอก
<laughs> โอ้ยมันแม่นเจ้า
บอกบอก
ถามเจ้าของก่อนแน่
ครับมันนั่นแหละแถวคุ้ม
<laughs> อ่าผมเอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมพบพ้อกับ
ๆครับ
คลิปต่อไปครับผมช่องพ่อหลอดระเบิด Official ครับผมวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์หวังครับผม
ครับ
แอดดี้พี่กองก้อยครับขอบพระคุณมากครับ
ครับคือเก่าครับ
สู่หัวมวนกัน